ถ้าเราทำเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ จะมีเมนูนะ มีเมนู Open Exit นะครับ ในเมนู Open ก็จะมีเมนูย่อยลงไปอีกนะครับ ว่าเราจะใส่อะไรลงไปบ้างนะครับ เช่นเราคลิกตรงนี้เราจะให้ไปเปิดโปรแกรมที่เราเคยสร้าง Message Box ไว้นะครับ หรือโปรแกรมอื่นๆนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ จะให้ไปเปิดโปรแกรมเป็นผู้จัดทำนะครับ เป็นโปรแกรม by มีรูปภาพ มีตัวอักษรอธิบาย เปลี่ยน background ข้างหลังได้นะครับวันนี้จะทำประมาณนี้นะครับ โปรแกรม Exit นะออกก่อนอื่นเราก็เปิดโปรแกรม Microsoft Visual Studio นะครับ เวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชัน Professional นะครับ เวอร์ชันนี้เวลาเรา New Project ขึ้นมานะครับจำเป็นที่จะต้องอใส่ชื่อโปรเจกต์ไว้ก่อนเลยนะครับสมมุติว่าเลขที่ แปดสิบ ตามด้วยชื่อนะครับ ในช่อง Location นะครับ ตรงนี้ย้ำย้ำไว้อย่างมากเลยนะครับ ว่านักเรียนจะต้องอเลือกที่ Drive C นะครับ เพราะว่าเป็นที่ที่จัดเก็บ ถ้าเราไม่เลือก โปรแกรมจะเอาไปเก็บไว้ตรงไหนเราจะหายากนะครับ ให้เก็บไว้ที่ Drive C นะครับ กด Browse เลือก C เลือก Select Folder โอเค นะครับ เปิดมาครั้งแรกถ้าหน้าจอหรือว่าโปรแกรมของเราเนี่ยมันไม่เหมือนกับที่เราเคยใช้นะครับ หาอะไรไม่เจอให้ไปที่เมนู Windows เลือก Reset Windows Layout นะครับ จะเห็นว่าจะเป็นเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปก็จะมาใช้ เครื่องมือที่ใช้ในการสร้างเมนูนะครับ จะเห็นว่าจะมีเครื่องมืออยู่ชุดหนึ่งนะครับ ที่ใช้สำหรับในการสร้างเมนูนะครับ ก็คือชุดนี้นะครับ Menu and Toolbar เดี๋ยวจะปิด Common Control ลงไปนะครับ Menu and Toolbar Menu Strip นะครับ จะใช้ชื่อตัวนี้นะครับ Menu Strip วิธีการใช้ก็คือลากเอามาวางไว้ที่ฟอร์ม หรือจะดับเบิลคลิกก็ได้นะครับ ฟอร์มนี้ก็เช่นกันสามารถขยายได้นะ เอามามาคลิกนะครับ แล้วก็พิมพ์ลงไปได้เลยนะครับพิมพ์ my project นะครับ นะแล้วก็พิมพ์ตรงนี้เป็นโปรแกรม by ผู้จัดทำนะครับ พิมพ์เสร็จกด enter ใน my project ก็จะมี ใน my project ก็จะมี open นะครับ แล้วก็ exit open ก็จะมี โปรแกรมย่อยเข้าไปนะครับ โปรแกรม บวกโปรแกรม message box M A S S โปรแกรม message box นะครับ โปรแกรมที่สองที่เราเคยทำไว้โปรแกรมอะไร โปรแกรม บวกเลขอย่างง่าย โปรแกรมที่สามก็ใส่เข้าไปนะครับ ตามที่เราเคยทำไว้ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ให้หมดเลย โปรแกรม หาพื้นที่ รูปวงกลม โปรแกรมที่สี่ โปรแกรม หาพื้นที่ รูปสามเหลี่ยม ถ้าเรามีโปรแกรมอย่างอื่นเราก็จะพิมพ์เพิ่มเข้ามานะครับ จะเห็นว่าเมนูเราเนี่ยตัวหนังสือค่อนข้างเล็กนะครับ เราสามารถปรับให้ มีขนาดเล็กใหญ่ได้นะครับ ตรงที่ในส่วนของ property นะครับ ถ้าของใคร หาไม่เจอนะครับ ให้นักเรียนเลือกที่ เอ แซด ตรงนี้นะครับ มันจะเรียงตามหมวดหมู่ นะครับ เรียงตามหมวดหมู่ หรือว่าถ้ามันโอ้โหหายากมากเลย ดึงออกมาไว้ตรงนี้นะครับ จับให้มันยาวขึ้นแบบนี้ได้ นะ ให้ไปอยู่ในส่วนของฟอนต์นะครับ ฟอนต์ ฟอนต์ตัว F ก็ อยู่ตรงนี้นะครับ ฟอนต์ ปรับประมาณเบอร์ สิบแปด นะครับ ตัวอักษรก็จะใหญ่ขึ้น ปรับเฉพาะแค่ตรงหัวนะครับ ตรงหัวเมนูมันก็จะใหญ่ขึ้นทั้งหมดนะครับ จะเห็นว่า Project Open เห็นไหมใหญ่ขึ้นหมดนะครับ ต่อไปถ้าเราลอง start debugging ดูนะครับ โปรแกรมของเราเนี่ยมันจะมีขนาดประมาณนี้ นะครับ ซึ่งโปรเจกต์ของเราเนี่ยมันจะต้องขยายเต็มหน้าจอลักษณะแบบนี้ตอนเปิดขึ้นมาครั้งแรกนะครับ วิธีการก็คืออ่าคลิกไปที่ ฟอร์มนะครับ แล้วก็เลื่อนหา ตรง start นะครับ Windows Start ปรับจาก normal ให้เป็น maximize นะครับ ลองดู ขยายใหญ่เต็มหน้าจอแล้วนะครับ ในครั้งแรกที่มีการเปิด แล้วก็ปรับอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือในส่วนของ ไอ เอส เอ็ม ดี ไอ Contain นะครับ I อยู่ไหนเอ่ย ไอ เอส เอ็ม ดี ไอ Contain นะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ จากค่า false เปลี่ยนเป็น true นะครับ จะเห็นว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็น เอ็ม ดี ไอ นะครับ เป็น เอ็ม ดี ไอ form เนี่ย หรือฟอร์มหลักเนี่ยนะครับ มันจะมีสีดำแบบนี้โผล่ขึ้นมา ลอง start debugging ดูนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ยังเปิดอะไรไม่ได้สักอย่างเลยนะครับ กดปิดยังไม่ปิดเลย ต้องมากดปุ่มโค้ด ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาสร้าง ฟอร์มย่อยนะครับ ฟอร์มย่อยๆของฟอร์มหลักตรงนี้นะครับ วิธีการก็คือจะไปที่เมนูโปรเจกต์แล้วก็ add Windows Form กด add นะครับ ให้ เรา add ฟอร์มย่อยนะครับ ให้ได้ สิบสอง ฟอร์มนะครับ add เข้าไปเรื่อยๆ จะเห็นว่าบริเวณนี้จะมี สี่ ฟอร์มแล้ว เราก็ add เข้าไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ สิบสอง ฟอร์ม นะครับ โดยฟอร์มสุดท้ายเราจะใส่ผู้จัดทำนะครับ หรือว่า Program Files เอ้ Program By นะครับ ได้เท่าไหร่แล้ว แปด เก้า นะครับ เก้า ฟอร์มแล้ว พอฟอร์มที่ สิบ มันจะไปต่อจากฟอร์มที่ หนึ่ง นะครับ ตรงนี้นะ เป็นเรื่องปกตินะครับ สิบเอ็ด ได้ สิบสอง ฟอร์มแล้ว นะ ตอนนี้เราอยู่ฟอร์มที่ สิบสอง นะครับ เราสามารถปิดฟอร์มที่ไม่ใช้ได้จากตรงด้านบนนี้นะครับ ถ้าเราปิดหมดเลยก็ไม่เป็นไรนะครับ นะ เราสามารถมาเรียกใช้ได้นะ ฟอร์มหนึ่งนะครับ และก็ฟอร์ม สิบสอง ฟอร์ม สิบสอง นี้เราก็จะใส่ โปรแกรม by นะครับ โดยไปเอา label มาใส่นะครับเอา label มาใส่ นะครับกำหนดขนาดตัวอักษร ให้มองเห็นชัดเจนนะครับ หัวเรื่องก็ใหญ่นิดนึงนะครับ โปรแกรม by P R P R O G R A M by นะครับ by เราเราก็จะใส่ข้อมูลส่วนตัว สักเล็กน้อยนะครับ เช่นชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ นะครับเดี๋ยวใส่ กำหนดฟอนต์ก่อนนะครับ เพื่อให้มันมองเห็นชัดเจนนะครับ กำหนดสักสิบแปด กำหนดเป็นเป็นชื่อนะครับนาย อะไรก็ใส่เข้าไปนะครับ ชื่อเรา นะ ได้ชื่อแล้ว copy เลย นะครับ ต่อไป ชั้น ชั้นม หกทับห้า เลขที่ ห้าเลขที่แปดสิบ enter นะครับ เมื่อมีการคัดลอกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เราสามารถเพสลงมาเรื่อยๆได้นะครับ ตรง label ตรงนี้ ใส่อะไรลงไปอีก อีเมลละกัน ติดต่อนะครับ เอาไว้สำหรับติดต่อ at hotmail dot com นะครับ ไปพอขยายนิดนึง แล้วก็ใส่ที่ที่ใช้สำหรับติดต่อทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ เช่น ไอ ดี ไลน์ หรือจะใส่ Facebook อะไรก็ใส่เข้าไปนะครับ แต่สุดท้ายจะต้องใส่ส่วนนี้ให้กับ ให้ให้เห็นนะครับ ก็คือในส่วนของ Picture Box นะครับ ส่วนนี้นะ Picture Box ลากมาวาง นะครับ Picture Box ก็กดรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ หา Image นะครับ Choose Image ถ้ารูปภาพไม่มีก็ไป Import มานะรูปภาพนี้จะต้องเป็นไฟล์คอมพิวเตอร์นะครับ ออยู่ตรงนี้ Open ขึ้นมา โอเค นะคลิกข้างนอกครั้งหนึ่งจะเห็นว่ามันมาไม่หมดนะครับ เราก็ ทำให้มันเต็มหน้าจอนะครับ นะขยายนะครับ รูปภาพตรงนี้ต้องมีการย่อหรือปรับแต่งให้มาเรียบร้อยนะครับ แล้วจึงจะ Import เข้ามานะครับ ต่อไปเราก็จัดแต่งนะครับ ให้มันดูเหมาะสมนะ อาจจะมีการแบบย้ายให้มันอยู่ตรง ตำแหน่งที่เหมาะสมได้อ่า background ตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตรง back color อ่าเป็นสีโอรสนะประมาณนี้นะครับ พอทำเสร็จก็ลอง start debugging ดู จะเห็นว่า อ้าวทำไมไม่เปิดฟอร์ม สิบสอง มาเปิดฟอร์ม หนึ่ง เฉยเลย คลิกที่ Program by ก็ไม่เปิดนะครับ คลิกอะไรก็ไม่เปิดสักอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปเขียนคำสั่งที่ใช้ในการเรียกฟอร์มนี้ขึ้นมาแสดงนะครับ เราไปที่ฟอร์มหนึ่งนะครับ ฟอร์มที่หนึ่ง เราจะดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกตรง Program by แล้วจะทำการเปิดฟอร์ม สิบสอง ขึ้นมานะครับ ดับเบิลคลิกนะเขียนคำสั่งนะครับ เขียนคำสั่ง ฟอร์ม สิบสอง dot ตั้งให้มันเป็น parent ก่อนนะครับ mdi parent นะครับ เท่ากับ me นะครับกำหนดให้ฟอร์ม สิบสอง เป็น parent ของฟอร์ม หนึ่ง นะครับ ต่อไปฟอร์ม สิบสอง dot show สั่งให้แสดงนะครับ แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วกด start debugging ดู กด Program by ดูโชว์นะครับ จะเห็นว่าเปิดฟอร์ม สิบสอง ขึ้นมาได้นะครับ แบบนี้ปิดได้นะครับ exit ได้ไหมอ่าไม่ได้ ไม่ได้ไปเขียนคำสั่งควบคุมนะครับ คำสั่งควบคุมก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ exit พิมพ์ me dot dot อะไรนะ close me dot close นะครับ ลอง start debugging ดู จะเห็นว่าเปิดได้นะครับ ปิดได้ไหมได้นะ โอเค วันนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับ ส่วนในเรื่องของการเก็บโปรเจกต์หรือส่งงานนะครับ เวลาเราทำเสร็จปั๊บ เราก็กด save all เซฟให้เรียบร้อย หรือจะกด start debugging เฉยๆ แบบนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะทำการเซฟอัตโนมัติ แล้วเราก็ปิด เราไปดูใน Drive C นะครับ เพราะว่าเราได้เก็บโปรเจกต์ไว้ใน Drive C นะโฟลเดอร์ แปดสิบ มงคลตรงนี้นะครับ วิธีการเก็บโปรเจกต์เราก็จะ Copy ทั้งโฟลเดอร์นี้เลยนะครับ แล้วก็เอาไปเก็บไว้ในที่ที่เราต้องการเก็บนะครับ ถ้าครูให้ส่งงานนะครับ ก็ให้เราเข้าไปในโฟลเดอร์นี้อีกทีหนึ่งนะครับ ในโฟลเดอร์ obj เอ็กซ์ แปดหก debug จะเห็นว่ามีไฟล์ที่มีแถบสีน้ำเงินตรงนี้อยู่นะครับ เป็นไฟล์ที่โดน execute เรียบร้อยแล้ว ลองดับเบิลคลิกดูก็ได้นะครับ จะเห็นว่าเป็นเหมือนกับที่เราได้ทำการสร้างไว้ เราก็ copy ไฟล์นี้ นะครับ copy แล้วก็เอาไปไว้ใน My Work ส่งครูได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้